เมื่อสองคู่หูนักฆ่าในตำนานคาซึกิและเลได้มาร่วมมือกันเพื่อทำภารกิจสังหารหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ได้เดินทางมาจัดงานปาร์ตี้ฉลองกับภรรยาในคืนวันคริสต์มาสด้วยเหตุนี้คาซึกิเลยปลอมตัวเป็นซานต้าเข้าไปพร้อมกับเตรียมเค้กมาเป็นของขวัญหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปในลิฟต์แต่ก็มีเด็กผู้หญิงตัวน้อยตามเขาเข้ามาเฉยเลยซึ่งเธอมีชื่อว่ามิลิและด้วยแววตาอันบ้องแบ้วของเธอที่อยากจะโซยเค้กมากๆคาซึกิเลยให้เธอกินเค้กอย่างอร่อยๆจากนั้นมิลิก็ถามคาซึกิคุณซานต้าคุณได้อ่านข้อความที่ฉันอธิษฐานไปหรือยังว่าอยากจะเจอป๊าป๋าเร็วๆน่ะมาม่าบอกฉันว่าป๊าป๋าอยู่ที่นี่คาซึกิเลยรู้ทันทีว่าเด็กคนนี้กำลังออกตามหาพ่อของเธออยู่ทันใดนั้นเองลิฟต์ก็ได้มาหยุดที่ชั้นสามสิบหกแล้วมิลิก็วิ่งออกไปป๊าป๋าขาหนูมาหาแล้วด้วยเหตุนี้แผนของคาซึกิกับเลเลยเละไม่เป็นท่าพวกเขาเลยตัดสินใจบุกเข้าไปตรงๆเลยละกันส่วนคาซึกิตอนนี้ก็กังวลว่ามิลิจังหายไปไหนพอรู้ตัวอีกทีมิลิก็ถูกหัวหน้าแก๊งมาเฟียจับเป็นตัวประกันซะแล้วและวิธีการที่จะช่วยเธอออกมาได้มีแค่วิธีเดียวทันใดนั้นเองคาซึกิเลยวิ่งออกไปมิลิจังฉันนี่แหละคือป๊าป๋าของเธอมิลิจังก็ดีใจป๊าป๋าขาในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วหนูรักป๊าป๋าที่สุดเลยในระหว่างที่ชุลมุนเลก็ได้ลั่นไกใส่หัวหน้าแก๊งมาเฟียเข้าแบบเต็มๆและภารกิจก็เสร็จสิ้นพอทั้งสองคนกลับมาบ้านพวกเขาก็เพิ่งมารู้ภายหลังว่าหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่พวกกูเพิ่งกำจัดไปแท้จริงแล้วเขาเป็นป๊าป๋าของมิลิจังแล้วแบบนี้ต้องทำยังไงใช่ครับจากดูโอนักฆ่าก็กลายเป็นดูโอเลี้ยงลูกภายในชั่วข้ามคืนอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า Buddy Daddies ดูได้ที่ Netflix กดซับด้วย